การบทที่ 8 ข้อที่ 9 ถึง 20 เนาะก็เป็นเรื่องของ การประกาศของฟิลิปที่ประกาศที่เมืองสมาเรียใช่ไหมครับพอไปประกาศที่นั่นก็ไปพบเจอชายคนหนึ่งก็คือชื่อซีโมน ซึ่งเป็นคนเล่นเวทมนต์คาถาต่างๆใช่ไหมครับซึ่งแต่ก่อนหน้านั้นคนในเมืองนั้นก็ หลงไหลในความอัศจรรย์สิ่งที่ชายคนนี้ทำ นะครับสิ่งที่เราเห็นก็คือว่าในข้อ 9 เนี่ย เราจะเห็นว่าซีโมนเนี่ยเป็นคนที่มีอำนาจมีเวทมนต์ซึ่งอำนาจนี้แน่นอนคงไม่ใช่อำนาจที่มาจากพระเจ้าแน่นอนอำนาจที่เขาทำเพราะว่าในโลกนี้มีอยู่2อำนาจแค่นั้นแหละหลักๆ2สายพูดง่ายๆ2สายตรงนะครับที่เวลาที่มีการอัศจรรย์มีสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับถ้าสิ่งที่ไม่ได้มาจากพระเจ้าเราก็ต้องรู้ได้ทันทีว่านั่นคือศัตรูของพระเจ้าแน่นอนก็คือซาตานใช่ไหมครับ ดังนั้นนี่ซีโมนก่อนหน้านั้นก็พึ่งพาอำนาจเวทมนต์ตรงนี้ ในข้อที่ 10 เราก็จะเห็นว่าก่อนหน้านี้ชาวสมาเรียก็เหมือนกันชาวสมาเรียก็เชื่อซีโมนเนาะเพราะโดยธรรมชาติของมนุษย์แล้วเนี่ย ล้วนต้องการที่พึ่งอ่ะที่พึ่งในส่วนลึกในชีวิตของเขาก็คือในด้านจิตวิญญาณ คือมนุษย์โดยความเป็นธรรมชาติเนี่ยเขาต้องการเขาแสวงหานะครับเขาก็เลย เชื่อซีโมน ก็ แต่ว่าเราจะเห็นได้ในข้อที่ 12 เมื่อฟิลิปมาประกาศ สุดท้ายแล้ว เราก็จะเห็นได้ว่าข่าวประเสริฐเป็นคำตอบสำหรับมนุษย์ทุกคน แม้ว่าคนในโลกเขาอาจจะเคยเห็นการอัศจรรย์เห็นอะไรมาก็ช่าง แต่เขาไม่ได้มีความมั่นใจในเรื่องความรอดเลย แม้แต่ซีโมนเองใช่ไหมครับในข้อที่ 13 เราก็จะเห็นว่าแม้แต่ซีโมนเองเขาก็ยัง บอกว่าเขาเชื่อข้อที่ 13 ว่าฝ่ายซีโมนเองก็จึงเชื่อ ซีโมนก็เชื่อด้วย แม้เป็นคนที่เคยทำการอิทธิฤทธิ์ทำอะไรต่างๆมากมาย ในชีวิตของเขาที่เขาทำนะทำให้คนพิศวงหลงไหลแต่สุดท้ายแล้วเขาก็ยังไม่สามารถ มั่นใจได้ว่าเมื่อเขาจากโลกนี้ไปเขาจะไปอยู่ที่ไหนดังนั้นข่าวประเสริฐจึงเป็นคำตอบสำหรับมนุษย์ทุกคนเป็นความจำเป็นสำหรับมนุษย์ทุกคนในโลกนี้มนุษย์ทุกคนต้องได้ยินข่าวประเสริฐดังนั้นเรื่องสำคัญที่สุดในชีวิตของมนุษย์ในโลกนี้ก็คือข่าวประเสริฐซีโมนเคยทำสิ่งต่างๆแต่สุดท้ายก็ต้อง ก็คือต้องเชื่อเพราะเขาไม่มั่นใจในสิ่งที่เขาทำเขาเองก็ไม่มั่นใจว่าเขาจากโลกนี้ไปเขาจะไปอยู่ที่ไหนดังนั้นข่าวประเสริฐจึงเป็นความจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับชีวิตของเขาใช่ไหมครับในข้อที่ 14นี่เราก็จะเห็นภาพสิ่งที่ผมเห็นก็คือเหมือนกับแม่นางบอกว่าเป็นภาพของการเสริมกำลังเป็นภาพของทีมการรับใช้จำเป็นต้องมีทีมใช่ไหมครับโอเคผมคิดว่าฟิลิปพาทำก็ได้ฟิลิปพา พาคนที่นั่นบัพติศมาในพระวิญญาณก็ได้แต่บางครั้งอาจจะขาดความครบถ้วนเหมือนอย่างแม่นางบอกนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ยิ่งยงบอกก็เป็นสิ่งดีครับในการที่เราจะให้ผู้นำมาช่วยนะครับแต่ว่า ผมคิดว่า คือ ในบางกรณีเราก็ต้องเข้าใจว่าถ้าพระเจ้าใช้เราเราก็ต้องทำนะครับแล้วก็ บางทีอุปสรรคต่างๆมันอาจจะมีระยะทางอย่างเช่นอาจารย์ก็อาจจะหลายงานหลายอย่างเราก็แต่ผมว่าในบริบทตรงนี้น่าจะเป็นสิ่งที่ แม่นางพูดที่แม่นางว่าคือบางทีฟิลิปทำยังไม่ครบถ้วนนะครับแต่พระเจ้าก็รู้พระเจ้าก็ให้ ยอห์นกับเปโตรมาเสริมกำลังนะครับแต่ว่างานรับใช้มันจึงจำเป็นต้องเสริมของประทานด้วยอาจจะเป็นมุมการเสริมของประทานอาจจะเป็นมุม เสริมในความ ไม่สามารถทำได้ครอบคลุมทุกอย่างเพราะฉะนั้นงานของพระเจ้ามันจึงจำเป็นต้องช่วยกันจริงๆนะครับในข้อที่14เราก็จะเห็นภาพตรงนี้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นไปได้ถ้าผู้นำมาช่วยมันก็ดีใช่ไหมครับแต่ถ้าเราจะรอแต่ผู้นำงานพระเจ้าอาจจะช้าไปนั้นเราก็ต้องทำการ โดยส่วนตัวแล้วโดยความเป็นจริงแล้วเราก็ต้องทำจนถึงที่สุดนั่นแหละทำเต็มที่เต็มกำลังของเรานะครับในการรับใช้นะครับในข้อที่15ถึง17เนี่ยเป็นเรื่องของการรับบัพติศมาในพระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งตรงนี้ผมขอพูดว่ามันเป็นเรื่องประสบการณ์ส่วนตัว นะครับประสบการณ์ส่วนตัว เพราะว่าผมเห็นในพระคัมภีร์หลายตอน บางคนก็ มีพระวิญญาณในชีวิตโดยที่ คือมันเป็นประสบการณ์ที่พระเจ้าจะให้ใครพระเจ้าก็ให้ พระเจ้าจะให้ใครพระเจ้าก็ให้จริงๆนะเหมือนกับประสบการณ์ของผู้เชื่อสมัยนี้บางคน ผมยังไม่ได้พาอธิษฐาน ต้อนรับหรือว่าอธิษฐานบัพติศมาในพระวิญญาณเลยใช่ไหมแต่เขาก็บัพติศมาในพระวิญญาณได้เขาพูดภาษาแปลกๆได้นะครับเขาเห็นการอัศจรรย์เกิดขึ้นในชีวิตของเขาได้ ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องประสบการณ์ส่วนตัวเดี๋ยวเราอ่านต่อไปเราก็จะเห็นเปโตรไปเปโตรก็งงไอ้คนต่างชาติ <laughs> รับบัพติศมาอะไรเงี้ยก็จะเห็นนะครับเดี๋ยวก็คือ ซึ่งผมว่าเป็นเรื่องของประสบการณ์ส่วนตัว นะครับก็ หรือ อย่างเช่นผมเองผมก็ รับโดยส่วนตัวเลยสิ่งหนึ่งที่ผมเห็นก็คือว่าถ้าผู้ใดขอ ผู้นั้นก็ได้ ในพระธรรมมัทธิวบอกในตรงที่บอกว่าถ้าพูดเอง ในมัทธิวบทที่7ข้อที่7ว่าจงขอแล้วจะได้ใช่ไหมครับตรงนี้หลายคนอาจจะมองว่าเป็นเรื่องของการขอ ขอสิ่งต่างๆแต่ถ้าเราดูบริบทพระคัมภีร์นี่เป็นเรื่องฝ่ายวิญญาณเลย จงขอแล้วจะได้จงหาแล้วจะพบจงเคาะแล้วจะเปิดให้แก่ท่าน เพราะผู้ใดที่ขอก็ได้ทุกคนที่หาก็พบทุกคนที่เคาะก็จะเปิดให้แก่เขา นั่นเป็นเรื่องของฝ่ายวิญญาณจากที่อาจารย์ประกาศสิทธิ์ได้แบ่งปันเราใช่ไหมครับเป็นการขอการเต็มล้นขอชีวิตในฝ่ายวิญญาณ นั่นคือภาพตรงนั้นนะดังนั้นผมคิดว่าถ้าผู้ใดขอ ผมก็เชื่อว่าพระเจ้าจะทำการอาจจะเป็นบริบทตรงนี้ที่ฟิลิปเองประกาศเนี่ยประกาศพาคนรับเชื่อ พาคนรับเชื่อบัพติศมานะครับแต่ว่า ในบริบทตรงนี้ อาจจะยังไม่ได้ดังนั้นกระบวนการการเติบโตมันจึงจำเป็นต้องมีอยู่ การรับใช้คงไม่จบเพียงแค่พาคนรับเชื่อใช่ไหมครับดังนั้นกระบวนการการเติบโตที่จะต้องช่วยกันบางคนอาจจะมีของประทานในการแบ่งปันพระวจนะ ก็แบ่งปันพระวจนะหนุนใจช่วยกันบางคนอาจจะมีของประทานใน การ ทำสิ่งต่างๆนำนมัสการอะไรก็ช่วยกันเสริมกัน นะครับนั่นเป็นภาพ เป็นภาพการเสริมของประทานด้วยเช่นเดียวกัน แต่ว่าสิ่งที่เป็นบริบทตรงนี้การบัพติศมาในพระวิญญาณเนี่ยผมว่าเป็นประสบการณ์ส่วนตัว นะครับผมสิ่งหนึ่งที่เรารู้ก็คือว่าเมื่อเราเปิดใจต้อนรับพระเยซูเนี่ยจริงๆแล้ว ถ้าบังเกิดใหม่ถ้าเขากลับใจใหม่จริงๆมีการบังเกิดใหม่มีการกลับใจใหม่จริงๆพระวิญญาณของพระเจ้าสถิตอยู่ด้วย นะครับพระวิญญาณของพระเจ้าสถิตอยู่ด้วยแต่การที่เราจะ บัพติศมาก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง เป็นอีกเรื่องหนึ่งเหมือนกับเป็นภาพของการที่เราเข้าใจในการที่จะมีความสัมพันธ์กับพระวิญญาณอย่างลึกซึ้งมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน
อืม
นะครับมันเป็นภาพตรงนี้ที่แน่นอนว่าผู้เชื่อผู้บังเกิดใหม่คนที่เชื่อคนที่บังเกิดใหม่พระเจ้าสถิตอยู่ด้วยอยู่แล้วนะครับเพราะพระเจ้าพระวิญญาณของพระเจ้าปกคลุมครอบคลุมอยู่ทั้งโลกอยู่แล้วโดยความเป็นจริงทั้งจักรวาลก็ว่าได้นั่นคือพระวิญญาณของพระเจ้าอยู่ทุกหนทุกแห่งอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเป็นประสบการณ์ในมิติความล้ำลึกฝ่ายวิญญาณมากขึ้นในตรงนี้มากกว่าที่ผู้เชื่อจะต้องมีประสบการณ์ฝ่ายวิญญาณจะต้องรับบัพติศมาในพระวิญญาณนะครับเป็นการเต็มล้นเหมือนกับที่ผมเคยแบ่งปันตอนไหนไม่รู้แต่ได้ยินแม่เบนบอกว่าคือก็ไปโบสถ์นะแต่ว่าแบบ อะไรนะแม่เบนแบ่งปันประสบการณ์ตอนที่ อธิษฐานภาษาแปลกๆตอนที่รับบัพติศมาในพระวิญญาณว่าไงนะแม่เบนตอนนั้นไปโบสถ์แล้วเป็นไงนะครับ ให้แม่เบนช่วยแบ่งปัน
<laughs> คือลืมเปิดไมค์ คือเมื่อก่อนนี้คือเราไปโบสถ์ก็คือกลับมาก็เหมือนกับชาวโลกทั่วไปคือไปแล้วก็มาเฉยๆประมาณนี้ มันเป็นอะไรที่ชีวิตคือดำเนินคือฉันเป็นคริสเตียนฉันต้องไปโบสถ์ประมาณนี้ไปแล้วก็เหมือนกับว่าก็มันไม่ได้มีอะไรที่ตื่นเต้นไม่มีอะไรที่ เป็นการที่แบบว่า มีความชื่นชมยินดีอะเนาะมันก็เฉยๆมันรู้สึกเฉยๆแต่เมื่อเราได้รับ พระวิญญาณบริสุทธิ์เรารู้สึกตื่นเต้นแล้วก็คืออยากจะ อธิษฐานไม่หยุดแล้วก็มันก็จะมีการพัฒนาในด้านของประทานเนาะค่ะอะไรอย่างนี้
ครับก็ผมจำได้แม่เบนแบ่งปันก่อนหน้านั้นก็คือว่าแม่เบนว่ามันเป็นความสุขแบบ ไม่เคยเจอด้วยใช่ไหมนะครับเป็นสันติสุขเป็นความสุขที่ไม่เคยเจอนะครับ
ใช่ มันเป็น สุขแบบ มันสุขมากอะสุขมากเรียกว่าสุขแบบสันติสุขลึกๆอะ
ครับโอเคก็คงเป็นไปได้ครับผมว่าผู้เชื่อที่สมาเรียเวลานี้ก็น่าจะ เหมือนกันซึ่งถ้าจำได้ ไม่รู้ว่ามันก็คงเมืองใหญ่นะแต่ว่าพระเยซูก็เคยไปหว่านไว้แล้วที่สมาเรียในระดับหนึ่งนะครับ พระเยซูก็ประกาศกับหญิงชาวสมาเรียใช่ไหมแล้วก็มีคนมา มีคนหญิงนั้นไปชวนคนมาทั้งหมู่บ้าน ไม่รู้ว่าสมาเรียอาจจะมีหลายหมู่บ้านนะหมู่บ้านนี้ก็อาจจะไม่ใช่
เรื่อง
หมู่บ้านที่พระเยซูประกาศนะครับแต่ว่าสิ่งที่เราเห็นก็คือว่าประสบการณ์เรื่องการบัพติศมาในพระวิญญาณมีเยอะอยู่ ในพระคัมภีร์ก็บันทึกไว้เยอะดังนั้นผมว่าอาจจะแตกต่างกัน บางคน นะครับบางคนพอไปจุ่มมิด โผล่ขึ้นจากน้ำก็ เต็มล้นในพระวิญญาณก็มีเคยเห็นนะครับบางคนแบบ แค่ อาบน้ำอยู่ก็ เต็มล้นก็มี <laughs> ที่ผมพูดนี่คือผมเอง <laughs> นะ <laughs> ผมคือผมตอนที่ผมบัพติศมาในพระวิญญาณผมได้ยินแม่กับพ่อว่าอาจารย์ชัดพารับบัพติศมาในพระวิญญาณ ผมก็ถามทำไงก็อาจารย์ชัดให้ขออธิษฐานขอ ผมก็หลังจากนั้นผมก็เข้าไปในห้องน้ำผมก็อาบน้ำผมก็ขอกับพระเจ้าพระเจ้า ผมอยากพูดภาษาแปลกผมขอพระเจ้าทรงโปรดเจิมผมผมก็อธิษฐานแค่นี้แหละแล้วผมก็พูดเลยเต็มล้นในพระวิญญาณเลยส่วนตัวเลยนะครับ ก็เลยว่าอันนี้เป็นประสบการณ์ที่มัน แตกต่างกันอยู่นะครับแต่ว่าผมก็มารับกับ อาจารย์ตู้อีกทีหนึ่งรอบหนึ่งเหมือนกันก็
อืม
ครับก็อาจารย์ตู้ก็พาอธิษฐานรับบัพติศมาพูดภาษาแปลกๆนะผมคิดว่าเป็นเรื่องของพระวิญญาณที่ทำมากกว่าพระวิญญาณจะให้ผู้ใดพระองค์ก็ให้ผู้นั้นผมเชื่ออย่างนั้นเพราะบางคนเขาก็ เหมือนกับ มันอาจจะไม่ได้เกี่ยวกันกับการพูดภาษาแปลกๆด้วยผมว่าการพูดภาษาแปลกๆก็เป็นอีกเรื่องนึง เพราะว่าบางโบสถ์เขาก็ไม่พูดภาษาแปลกๆก็มีเหมือนกันแต่เขาก็มีชีวิตที่สัมผัสได้ว่าบังเกิดใหม่เหมือนกันอันนี้จากที่ผมเห็นก็คือมีชีวิตที่มีสันติสุขของพระเจ้าเหมือนกันดังนั้นผมคิดว่าเป็นแล้วแต่ประสบการณ์นะแล้วแต่ประสบการณ์ของแต่ละคนไป นะครับ โอเคในข้อที่18 19เราจะเห็นว่า ซีโมนก็มาคุยกับ สาวกใช่ไหมไอ้อัครสาวกว่าขอทำให้เหมือนกับอยากเรียนวิชานะมาให้ค่าคายเหมือนยิ่งยงว่าเอาค่าคายมาให้นะ ก็เป็นประภาพประมาณนี้ว่าเอาเงินมาให้กับเปโตรกับ ยอห์นว่าขอให้ สามารถวางมือคนอื่นได้แบบนี้นะครับด้วยใจของเขาที่มันสกปรกนั่นแหละนะครับใจของเขาที่มันไม่ถูกต้อง แม้ว่าเชื่อแล้วก็จริง เราจะเห็นได้ว่าพระคำของพระเจ้าบอกว่าซีโมนเชื่อแล้วนะ ดังนั้นผู้เชื่อนี่ใช่ว่าจะเข้าใจทุกคน นะครับมันเป็นเรื่องธรรมดานะบางทีผู้เชื่อก็ยังเผลอพูด ในลักษณะความเชื่อเดิมอยู่นะครับดังนั้นผู้ที่เข้าใจแล้วก็คอยเตือนใช่ไหมครับในข้อ20เปโตรก็เตือนเขานะครับเตือนให้เขาเข้าใจว่าสิ่งนี้มันไม่ถูกต้องแล้วเดี๋ยวเจ้าจะพินาศไปกับเงินของเจ้าอย่างแน่นอนนะครับก็คือแต่ว่าผมเห็นอย่างหนึ่งว่าคำว่าพินาศเนี่ยให้เงินกับเจ้าพินาศไปด้วยกันเนี่ยในข้อ20ที่บอกว่าให้เงินของเจ้าพินาศไปด้วยกันกับเจ้าเถิด ผมมองเห็นเรื่องหนึ่งก็คือว่าเรื่องของการ ตายต่อตัวเก่า ใช่ไหมตายจงตายต่อเรื่องนี้เถิดเรื่องความรักเงินของเจ้านี่ตายไปเถอะ เจ้าน่าจะ อย่าให้เหลือซากอะไรเลยในเรื่องชีวิตเก่าที่รักเงินอ่ะ ตายไปนะครับก็เป็นภาพตรงนั้นสิ่งที่เปโตรเตือนใช่ไหมครับซึ่งแตกต่างกับตอนที่ อานาเนียกับซัฟฟิลาเข้ามาหาเปโตรนะ อานาเนียกับซัฟฟิลาเข้ามาหาเปโตรนี่โอ้ยคือแบบ คือตอนนั้นเนี่ย เขา มาตั้งใจโกหกซึ่งๆเลยโกหก ต่อพระวิญญาณบริสุทธิ์ใช่ไหม ครับสุดท้ายแล้วเขาพินาศจริงๆเลยอันนั้นนะพินาศไปทั้งกายเลยนะครับ แต่ตอนนี้ชีวิตผมมองเห็นว่าสิ่งที่เปโตรพูดก็น่าคิดเป็นเรื่องของการเตือนให้ตายต่อตัวเก่าด้วยเช่นเดียวกัน โอเคเดี๋ยวอ่านต่อไปจริงๆแล้วเป็นภาพ คือน่าจะอ่านให้จบไปเลยเนาะวันนี้เนาะไม่เป็นไร
ใช่ใช่ <laughs> จริงๆมันควรจะอ่านถึงข้อ25ใช่ไหม
ไม่เป็นไรเอาพรุ่งนี้ใครต่อแม่นำ
พี่ทิศเสริมก็ได้มันเหลืออีกนิดเดียวเอง
ไม่จริงๆก็เป็นเรื่องแค่เปโตรเตือนให้กลับใจใช่ไหมครับก็ให้เขากลับใจใหม่เจ้าไม่มีส่วนหรือส่วนแบ่งในการนี้เลย เพราะใจของเจ้าไม่ซื่อตรงในสายพระเนตรของพระนี่คือสิ่งที่เปโตรกำลังเตือนเขาว่าใจของเขามันไม่ถูกต้องในเมื่อเจ้าเชื่อต่อพระเยซูจงกลับใจกลับใจจากวิถีทางเดิมๆจากความคิดเดิมๆกลับใจจากสิ่งชั่วร้ายนะครับแล้วก็ขอพระเจ้าอธิษฐานขอพระเจ้ายกโทษบาปนี่คือการกลับ เป็นไปได้ว่าบางทีผู้ที่ได้ยินข่าวประเสริฐใช่ว่าเขาจะบังเกิดใหม่แล้ว บางทีมาต้อนรับมาเชื่อรับเชื่อกับเราไม่ใช่ว่าเขาบังเกิดใหม่ละตรงนี้เปโตรกำลังหนุนใจเขาให้กลับใจ เพื่อว่าพระเจ้าจะได้สามารถทำการในชีวิตของเขาได้ใช่ไหมครับถ้าเราสังเกตดูนะครับด้วย เราจะเห็นว่าเปโตรเตือนเขาเรื่องใจแห่งความชั่วร้ายมีใจขมขื่นนะมีพันธนะติดอยู่สังเกตในข้อ23ใช่ไหมครับ23บอกว่ามีพันธนะติดอยู่สิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่อยู่ในใจของเขาเป็นบ่วงแล้วที่ดึงชีวิตของเขาไว้นะครับดังนั้นคนก็ เป็นอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ก็ติดพันธนาการติดสิ่งต่างๆอยู่นะครับ ข้อ24ว่าฝ่ายซีโมนจึงตอบว่าขอท่านอธิษฐานต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าเพื่อช่วยข้าพเจ้าเพื่อเหตุการณ์ที่ท่านได้กล่าวแล้วนั้นจะไม่ได้อุบัติแก่ตัวข้าพเจ้าสักอย่างเราก็เห็นว่าตรงนี้เขากลับใจนะครับผมเห็นว่าเขาก็กลับใจเขาอยากให้พระเจ้าช่วยโดยแน่นอนผู้เชื่อใหม่ไม่สามารถอธิษฐานด้วยตัวเองได้ต้องมีการนำอธิษฐานใช่ไหมครับเป็นภาพของการกลับใจใหม่นะ ผมว่าเป็นภาพของการกลับใจใหม่แล้วครั้นพวกสาวกเป็นพยานและประกาศพระวจนะขององค์พระผู้เป็นเจ้าแล้วก็กลับไปที่เยรูซาเล็มแล้วก็ประกาศข่าวประเสริฐตามทางในหมู่บ้านชาวสมาเรียเราเห็นได้ข้อ25ไม่ปล่อยให้ว่างในการประกาศเลยครับ ไปที่ไหนประกาศทุกที่นะครับระหว่างทางก็ประกาศโอเคครับก็เป็น